สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชัยพรใจแก้วนะครับจากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับส่วนท่านนี้คือท่านรองศาสตราจารย์ดรอดิชัยพรพรหมินทร์จากภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ ในส่วนนี้เป็น เรื่องของการพัฒนานวัตกรรมนะครับเป็นนวัตกรรมที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์กับภาควิชาวิศวกรรม ภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำนะครับในการที่อาจจะแก้ไขปัญหาเรื่องของ การหาจุดรั่วนะครับจุดรั่วในท่อประปานะครับโดยการ ใช้ ตัวการวัดคลื่นเสียงนะครับ โดยใช้ตัวระบบคลาวด์ในการเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับในส่วนของที่มาที่ไปของตัวตัวงานชิ้นนี้นะฮะตัวปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอยากจะขอเรียน เรียนเชิญท่านอาจารย์อติชัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ขอบคุณมากครับ ก็ เรื่องน้ำรั่วนะครับ ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของระบบประปาเลยนะครับ โดยเฉพาะน้ำรั่วในระบบจ่ายน้ำประปานะครับ เนื่องจากว่าท่อประปาเนี่ยมีความยาวที่ ยาวมากนะครับ ท่านอาจจะยังไม่ทราบ ยกตัวอย่างเช่นการประปานครหลวงนะครับ ที่ดูแลเพียงแค่สามจังหวัดนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการแล้วก็นนทบุรีนะครับ มีความยาวท่อรวมโดยประมาณนะครับ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง สี่หมื่น กิโลเมตรเนี่ยเทียบได้เท่ากับเส้นรอบวงโลกนะครับของโลกเรานะครับ เป็นเส้นรอบวงของโลกเราได้เลยนะครับ ดังนั้นการหา จุดที่มันรั่วของน้ำที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้ำรั่วเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการประปานครหลวง แล้วก็ทำให้เกิดเป็นปริมาณน้ำที่รั่วไหลเนี่ยประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับ นี่ยังไม่รวมของการประปาส่วนภูมิภาคและการประปาท้องถิ่นที่มีปัญหาเดียวกัน ณ ปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่นะครับการประปาเนี่ยนะครับก็จะใช้วิธีฟังเสียงน้ำรั่วอยู่แล้วนะครับในการที่จะหาตำแหน่งของน้ำรั่วที่อยู่ใต้ดินนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้นะครับจะเรียกว่า listening stick หรือพูดง่ายก็คือเป็น แท่งเหล็กอย่างที่เห็นที่ใช้ในการฟังเสียงน้ำรั่วนะครับ โดยการเอาหู แนบเข้าไปด้านนี้นะครับ แล้วส่วนปลายของตัวนี้นะครับ ก็จะไปติดกับอุปกรณ์ประกอบของท่อประปา อย่างเช่นพวกวาล์วหรือพวก มาตรผู้ใช้น้ำนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องใช้กำลังคน จำนวนเยอะและใช้คนที่มีประสบการณ์ในการฟังเสียงน้ำรั่วด้วยนะครับ
ในในศูนย์นี้เนี่ยก็มีเรื่องของการพยายามใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยนะครับก็คืออย่างเช่นในกรณีของการที่จะ ดักฟังเสียงรั่วนะครับก็จะมีตัวเก็บข้อมูลเสียงนะครับซึ่งจะใช้ลักษณะของตัวไมโครโฟนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะในการที่จะฟังเสียงน้ำภายในตัวตัวน้ำนะครับเสียงรั่วภายในตัวตัวน้ำเองเนี่ยเรียกว่าเป็นไฮโดรโฟนนะครับซึ่งก็มีการพัฒนาขึ้นมาหลากหลายนะครับแต่ว่าอุปกรณ์นี้ค่อนข้างจะมีราคาที่ค่อนข้างแพง มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะฮะเรื่องพื้นที่การเก็บข้อมูลต่างๆพวกนี้งั้นเวลาที่เราต้องการที่จะนำข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์เองอะไรเองเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากมายนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวข้อจำกัดที่เยอะมากด้วยงั้นในส่วนนี้ของเราก็เลยมีการพัฒนาลักษณะการเก็บข้อมูลเสียงน้ำรั่วนะครับผ่านตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลผ่านตัวอินเทอร์เน็ตนะฮะด้วยระบบเหมือนกับ ไอ โอ ที นะฮะเข้าไปเก็บไว้ในระบบคลาวด์ที่เราสามารถที่จะดึงมาวิเคราะห์แล้วนำมาคำนวณหาจุดรั่วต่อไปได้นะครับ อย่างที่อยู่ในมือผมเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ hydrophone นะครับ hydrophone ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะคือคือเอาไว้ฟังเสียงภายใต้ในในน้ำอย่างเดียวเลยนะครับเสียงจากอากาศเนี่ยจะจะจะเข้ามาวัดไม่ได้นะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมาเชื่อมต่อกับตัววงจรที่ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วตัว hydrophone เนี่ย คือเชื่อมต่อเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะของจริงก็จะต้องใส่กล่องให้เรียบร้อยนะตัว hydrophone ก็จะไปฝังอยู่ในตัวท่อที่ต่อมาจากตัวท่อประปาอีกทีหนึ่งนะครับงั้นเวลาที่เกิดเสียงรั่วขึ้นเนี่ยตัว hydrophone เนี่ยก็จะ ก็จะวัดเสียงได้แล้วก็ส่งมาบันทึกเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์ controller ตัวนี้นะครับซึ่งมีการเชื่อมต่อกับตัวอินเทอร์เน็ตแล้วส่งตัวข้อมูลเสียงเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในตัวระบบคลาวด์อีกทีหนึ่งนะครับ